เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนสายลมพลิ้วไหว เดินเข้ามาในมุมสบายให้หัวใจได้พักผ่อน บ้านไม้คาเฟ่ที่แสนอบอุ่น มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งกาแฟและขนมเติมเต็มทุกวัน ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือเพื่อนมากมาย ที่นี่คือที่พักใจ ให้คุณได้พักสายตา บ้านไม้คาเฟ่อยู่แม่จันเชียงราย บรรยากาศดีเหมือนฝัน ไม่อยากจะลุกไปไหน บ้านไม้คาเฟ่ที่ใบเฟิร์นตั้งใจมอบความสุขให้หัวใจทุกครั้งที่คุณมา ในมุมเล็กๆของบ้านไม้กับเสียงหัวเราะ
บ้านไม้คาเฟ่ ที่นี่เรามีบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองไม่ว่าคุณจะมาเพลิดเพลินกับเพื่อนๆหรือมาสังสรรค์กับเพื่อน
คนพูดคุยหรือคนทำงาน หรือเพื่อนมากมาย ที่นี่คือที่พักใจ
เรามีมุมสบายๆให้คุณได้พักผ่อนในแบบที่คุณชอบและมาสัมผัสบรรยากาศดีๆและความอร่อยกันบ้านไม้คาเฟ่ตั้งอยู่ที่บ้านปงอ้อตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายอย่าลืมติดตามเราบนโซเชียลมีเดียเพื่อไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นพิเศษ
ให้คุณได้พักสาย อยู่แม่จันเชียงราย ดีเหมือนฝันไม่อยากจะลุกไปไหน
บริหารงานโดยใบเฟิร์นแล้วพบกันที่บ้านไม้คาเฟ่นะคะ
บ้านไม้คาเฟ่ที่ใบเฟิร์นตั้งใจมาความสุขให้หัวใจ ทุกครั้งที่คุณมา ในมุมเล็กๆของบ้านบางใบกับเสียงหัวเราะคนพูดคุยหรือคนทำงานต่างแบ่งปันเวลาที่นี่คือมุมที่คุณจะหลงรัก ความอร่อยและอบอุ่นไม่มีที่ใดเทียบได้ อย่าลืมติดตามกันไว้บนโซเชียล โปรโมชั่นพิเศษมีให้ไม่ขาดสายโปรโมชั่นพิเศษมีให้ไม่ขาดสาย